ใหม่ๆเลยทุกคน สวัสดีครับชาวชลบุรีนะครับ ทุกคนวันนี้บ่าวหนอมจะมาถ่ายหมูกรอบให้ทุกคนดูนะครับ ว่าจะมีราคายังไงบ้างราคาเท่าไหร่ ดูเขาสับเนาะอยู่กันสดๆเลยทุกคน เดี๋ยวดูกันสดๆเลย เดี๋ยวจะให้เขาสับให้ดูนะครับ ทุกคนอยู่กับชื่ออะไรนะพี่ ร้านมีชื่อร้านไหม
เจ๊กบหมูย่างครับ
เจ๊กบหมูย่าง
นะครับผม
นี่
ดูหั่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ
โอ้ หั่นใหญ่ๆเลยเอาเสียง
อือหือ มาถ่าย เข้ามาไงดีครับพี่ น้องคุณเราพุ่งไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะให้ ดูทุกคน พี่เขาสับให้ดู กรอบๆเลย เดี๋ยวเราจะบอกราคาแต่ละกล่อง
ฟังไหมคะพี่แวะซื้อก่อนได้จ้า
นี่ทุกคน แนะนำนะพี่แนะนำพูดเลยพี่ แนะนำ จะนี้จะทำเป็นกล่องราคาเท่าไหร่
กล่องราคาสี่ร้อยบาท
กล่องนี้สี่ร้อย กล่องนี้สี่ร้อย
กรอบแดง
มีกรอบมีแดงด้วย
เป็นเนื้อหนังในตัวของมันเลย
โอ้ เดี๋ยวดูสับทุกคน
หมูย่างเมืองตรังไหมคะแวะซื้อแวะชิมได้นะคะ
อ๋อ กรอบๆเลยเนาะ
กรอบไปเลยค่ะใช้ย่างนะครับ ไม่ได้ใช้ทอด นี่
นี้จะเป็นกล่องสี่ร้อย
สี่ร้อยครึ่งกิโล
สี่ร้อย ครึ่งกิโลทุกคน
สี่ร้อยบาท
โอ้ ผสมเนื้อด้วยเนาะเนื้อแรง
ใช่หมูแดงอร่อยมากครับ
นี่เนื้อแรงด้วย
หมักถึงเครื่อง
หมูย่างสั่งไหมคะแวะซื้อแวะชิมได้ค่ะ
ใหม่ทุกวันใช่ไหมใหม่ทุกวันสดใหม่ทุกวันทุกคน
วันต่อวันเลย
ถ้าขายสูงสุดกี่ตัวพี่
ห้าตัวค่ะ
ห้าตัวสูงสุด สูงสุดห้าตัวทุกคน ตัวใหญ่ๆประมาณนี้เลยทุกคนดู
สวัสดีค่ะ
ประมาณสี่สิบโลสี่สิบโลเนาะ เอาเครื่องในออกอะไรสี่สิบโล
ย่างเสร็จเหลือสี่สิบ
ย่างเสร็จนี่กล่องแนะนำกล่องหน่อยพี่นี่จะมีราคาเท่าไหร่บ้าง
อันนี้ราคาสองร้อยนะคะไซส์สามร้อยครึ่งกิโลสี่ร้อยค่ะ
สองร้อย
แล้วก็จะมีซี่โครงจากร้อยห้าสิบเรากินแค่ร้อยเดียว ข้าวบะหมี่ร้อยเดียวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหมูย่าง
รับแบบไหนสั่งได้นะคะ
ร้อยเดียวข้าวมันมีร้อยเดียว ดูกันสดๆใหม่ๆเลยทุกคนนี่
น้ำจิ้มมาเนาะ
สี่ร้อย
สวัสดีค่ะ
รับเซตไหนดีคะมีสองร้อยสามร้อยครึ่งกิโล
นี่
มีน้ำจิ้มให้สองอย่าง
สี่ร้อย จะมีรวมซี่โครงกับเป็นเนื้อหนัง
โอ้มีแบบ แบบเปรี้ยวใช่ไหมมีแบบเปรี้ยว
มีเปรี้ยวกับ
อะไรครึ่งกิโล
กับหวาน
หวาน
สี่ร้อย
เปรี้ยวกับหวานนี้สี่ร้อย
ใช่ครับครึ่งกิโล
ครึ่งโลทุกคน
อันนั้นไซส์สามร้อยค่ะ
สวยมาก
เยอะประมาณนี้เลยทุกคนอ๋อ
สาม อันตรงกลางเป็นอะไร เป็นเนื้อหมูแดงในตัวของเขาเลยค่ะ
พอเราจะไปขายเป็นกรอบแดงเพราะว่าเราใช้หมูพันธุ์ที่เนื้อมันเยอะหนูต้องปาดหมูแดงออกมา
ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย สดๆเลยทุกคนร้านข้างๆก็เป็นร้านน้ำผึ้งทุกคน นี่ ร้านน้ำผึ้งผึ้งก็สดๆเลยเป็นรังเลยทุกคน
โมงย่าง
หมูพี่เขา วันหนึ่ง บางทีก็สองตัวสูงสุดห้าตัวทุกคน
ตู้เย็นนะคะลูกค้า
สูงสุดห้าตัว
สามร้อยบาท
พี่เบียร์คิดว่าไง
คิดว่าดีครับสุดยอดเลยครับ น่ากินมากครับผม
เอาแต่
กินทุกวันนะ
เออกินทุกวันเลยพี่เขาให้กินทุกวัน เลี้ยงทุกวันอร่อย
อร่อยจริงใช่อร่อยโอเคครับขอบคุณครับพี่เบียร์
โอเคครับขอบคุณมากครับ ได้คลิปหนึ่งแล้ว
ฮะ ขายกันสดๆเลยข้างในเลยเนาะ
ใช่
นี่ จะมีเป็นซี่โครงทุกคน
จ้าหมูย่างเมืองตรังไหมคะแวะซื้อก่อนได้จ้า
จะมีชื่อพี่เขาโลโก้เนาะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูก่อน
อันนี้หนูเพิ่มให้
นี่
ขอบคุณมากนะคะ
อะไรดีครับสั่งได้นะครับ
เจ๊กบ
รับแบบไหนดีจ้าสองร้อยเนื้อหนังสามร้อยออกค่ะ
หมู หมูย่าง แรงกรอบหมูย่างแรงกรอบนี่ทุกคน
สองร้อยสามร้อยครึ่งกิโลสี่ร้อยดีคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ครึ่งกิโลสี่ร้อยค่ะพี่
สับใหม่ๆเลยจ้ะ
มีเบอร์โทรติดต่อด้วยทุกคน
อันนี้รวมซี่โครงนะจ๊ะได้จ้ะ เท่าไหร่คะ สามร้อยบาท
มีเบอร์โทรติดต่อนี่ต้องสั่งเหรอพี่
นี่ไงนี่ไง
โทรได้ค่ะ
โทรสั่งใช่ไหมสั่งเป็นตัวแบบนี้เหรอพี่
เป็นตัวมีไซส์ตั้งแต่หมื่นห้าขึ้นไป
อันนี้คือ
อ๋อ
ราคาห้าร้อยบาท
แฟนเขาอันนี้คือคุณต้อมอันนี้คือคุณกบ
อันนั้นพี่ถู
โอเค
ของลูกค้าช่างสอง
อ๋อสดๆเลยทุกคนนี่ ดูใกล้ๆกันทุกคน
สามร้อยหมดทุกอย่างจ้า
ครับพี่สั่งได้ครับทอดมันเนื้อปูตองกุ้งไว้ก่อนได้นะครับ
เดี๋ยวเอา เอามีดรูปรูปลองมีดดูพี่ กรอบ
ใหม่ๆเลย
ๆใหม่ๆเลยทุกคน
สวัสดีจ้าหมูย่างตรังไหมคะแวะซื้อก่อน
จบงานนี้พี่จะไปต่องานไหนต่อเพื่อมี เอฟ ซี มาอุดหนุนพี่
งานนี้ต่ออ่านครัวคนต่อยอยู่ที่เซ็นทรัลพิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลกทุกคน
ใช่ค่ะติดตามในเพจได้นะ
มีเพจด้วยติดพักเพจ
ย่างหรือว่า เพจเจ๊แมวหมูย่างหรือไม่ก็เป็นเจ๊กบหมูย่างเมืองตรังค่ะ
ครับมี TikTok ด้วยเนาะ
มีสองเพจมี TikTok ด้วยค่ะพิมพ์ได้เลย
เดี๋ยวจะขึ้น TikTok ให้ทุกคนดูนะ TikTok พี่เขาเดี๋ยวจะขึ้นให้ทุกคนดูครับ ประมาณนี้ได้ทุกคน
แบบว่าราดนะแล้วก็
อืม
กิน
ป้าทุกคน
เดี๋ยวพี่ทำให้สองชิ้น
โอ
อืม้ อืมเดี๋ยวกระป๋อมเนี่ย เดี๋ยวจะกินให้ทุกคนดูนะครับทุกคนนี่
ว้าเธอฟังเสียง เออ
นี่เห็นไหมพี่เบียร์
เห็น
ป้าเนี่ย
ว่าหนังพองๆเลย
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้ทำเสียงเองนะครับมันกรอบอยู่แล้วมันกรอบจริงๆเออ
ไม่ทำเสียมทุกคน กรอบจริง
โอ้
จะมีแบบมันรสชาติมันจะออกหวานๆนิดหน่อยเนาะหวานรสชาติอร่อยเลยเฮ้ยนี่
ไม่หรอกอันนี้ลองจิ้มลองราด
อืมอืมเอาลองน้ำจิ้มทุกคนมาลองน้ำจิ้มด้วยกันอืมอืม
สวัสดีค่ะหมูย่างตรังค่ะแวะซื้อก่อนได้เลยจ้า
อืม
มันกรอบจริงๆครับผม
อืม อืม
สวัสดีค่ะรับเซ็ตไหนดีคะมีสองร้อยสามร้อยครึ่งกิโล
กรอบๆเนาะหนังข้างในก็เป็นเนื้อแดงทุกคนอืมลองน้ำจิ้มหวานกันทุกคน อืม อืม
ได้ค่ะพี่จะมีรวมซี่โครงกับไม่รวมอันนี้ร้อยเดียวจ้ะ
อร่อยจริงทุกคน
โอ้โห
ผ่านร้านด้วยทุกคน พี่เขาจะไปต่อพิษณุโลกทุกคน
วันที่
ใช่
ห้าสิงหาคม
เจ๊กบ
เจ๊กบหมูย่างเมืองตรัง
เจ๊กบ หมูย่าง
โอเค
เมืองตรัง
เจอพี่เขาได้
ใช่ ที่พิษณุโลก
ใช่
ประมาณนี้ลูกค้าเยอะมากเนาะลูกค้าเยอะจริงทุกคน
ร้อยครึ่งกิโลสี่